เดี๋ยวเล็กจะเตะให้ดูค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้านะคะ ในช่อง โตโยต้า บายพาส นะคะ พบกับเล็กอีกแล้วค่ะ ที่ปรึกษาการขายบริษัท โตโยต้า โคราช หนึ่งเก้าแปดแปด แล้ววันนี้นะคะ เล็กจะมารีวิวให้คุณลูกค้า ที่อยู่ทางบ้านได้ชมกันว่า สำหรับลูกค้าเล็กนะคะ ในช่อง YouTube จังหวัดศรีสะเกษนะคะ เขาแต่งรถแบบไหน เอา Leader G ของเราไปแต่งยังไง มาดูกันนะคะว่าเขาแต่งอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ได้มีการแปลงไฟหน้านะคะ ให้เป็นแบบ GR Sport นะคะ แล้วพร้อมกับการใส่โลโก้แก้วนะคะ ให้เหมือนกับ GR Sport มากที่สุด แล้วก็ใส่ ตัวอักษรนูนนะคะคำว่า Fortuner และในส่วนของด้านหน้านะคะ บริเวณไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้านะคะขอให้ใส่ชุดสเกิร์ตนะคะ เป็นของ Foresta และก็ขอโลโก้ GR Sport ด้วยค่ะ มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ ได้มีการคาดสติกเกอร์นะคะคำว่า Foresta นะคะ ให้เป็นชุดแต่งของเขาเลยนะคะ แล้วก็ล้อนะคะได้มีเปลี่ยนด้วยนะคะ จากเดิมเนี่ยที่เป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วก็เปลี่ยนใส่เป็นล้อ GR Sport ขนาด ยี่สิบ นิ้ว นะคะ ในส่วนของตัวบันไดด้านข้างนะคะ ก็เป็นชุดสเกิร์ตของ Foresta ด้วยเช่นกันค่ะ แถมความหล่อดุนะคะ เบ้ามือจับนะคะ ก็เป็นสีดำรวมไปถึงตัวด้ามจับประตูนะคะ หรือเราเรียกว่าครอบมือเปิดนั่นเอง และมีการทำหลังคาสีดำด้วยนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ ได้มีการติดตั้งประตูฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ที่มาพร้อมกับระบบคลิกเซนเซอร์ เดี๋ยวเรามาลองสาธิตกันค่ะ นี่ เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ มาดูในส่วนของด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายก็ได้มีการใส่ชุดสเกิร์ตท้ายนะคะของ Foresta นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ emblem นะคะ GR Sport แล้วก็ยังมีการใส่แผ่นกันรอยนะคะ กันชนท้ายด้านหลังให้ด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ จากที่เล็กนะคะ พาคุณลูกค้านะคะ ดูการตกแต่งสำหรับคันนี้นะคะ Leader G ผสมผสานการแต่ง GR Sport และมีการใส่ชุดสเกิร์ตรอบคันเป็นของ Foresta ถูกใจลูกค้าท่านไหนกันบ้าง หากคุณลูกค้านะคะ ท่านไหนสนใจอยากแต่งแบบนี้หรือว่าอยากแต่งแบบไหนนะคะ ทักมาคุยกับเล็กได้นะคะ เล็กสามารถจันเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคะรังสรรค์นะคะ การตกแต่งรถ Fortuner ให้กับคุณลูกค้าได้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นการแต่งแบบไหนนะคะ ก็ทักมาคุยกับเล็กได้หรือโทรหาเล็กได้นะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ ศูนย์ แปด สี่ สอง เก้า แปด แปด เก้า เจ็ด เจ็ด นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง โตโยต้า บายพาส ของเล็กด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ